สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและแฟนๆทางช่อง YouTube ที่ทุกคุณมวยครับ อยู่กับผมครับบังยามมรมาด
วัดนกดาวครับ อ่า
ที่เวทีมวยอตกครับ
ครับผมพามาดูเนื้อตัวก่อนชกของชัยสสต้อยแปดริ้วครับ เจอกับ แม็คนั่มบางกอกอร่อยยนต์ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ
เดี๋ยวไปดูครับก่อนที่จะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ชัยสอสอต้อยแปดริ้วกับ แม็คนั่มบางกอกไหลยนต์ครับเนื้อตัวล่าสุดของเขาครับก่อนที่จะขึ้นสู้กันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับ หลังจากที่ชั่งน้ำหนักไปเมื่อเช้าแล้วครับสภาพร่างกายของใครเข้าที่แล้วก็มีการฟื้นตัวอย่างไรครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมันอยู่ไหนวะเดี๋ยว คู่แรกนี่จบ โค้ชอยู่ไหน โค้ชอยู่ไหนชายอยู่ไหนวะ ชายอยู่ไหนวะ เดี๋ยวดูครับ สวัสดีครับผม มีพี่มีทีเด็ดเป้าเพื่อนโค้ชจ๋า โค้ชจ๋าป่านนักโก โค้ชจ๋าป่านนักโกได้ครับเดี๋ยว คู่แรกคู่แรกใครชนะครับ คู่แรกนี่เดชพานุสองพงษ์มรนะเป็นฝ่ายชนะคะแนนอเมซอนบอลมาใช้ไปแบบสนุกแล้วครับ โทษทีครับโทษทีครับ นี่ครับใช่ โดยตัวล่าสุดของแชมป์ มวยโดนขนาดนั้น แม็คนั่มทีเด็ดไหมเดี๋ยวผมจะพาดูแม็คนั่มครับตอนนี้แม็คนั่มกำลัง นะครับ กำนันหมัด ถ้าถ้าถ้านับหมัดนั้นเกมเปลี่ยนแน่ อย่างที่เอาก่อนเกม คู่คู่แรกที่มาไม่ทันไม่ได้ดูเกม ผม พาไป ดู ชัยนี้ครับ ทางไงกุ้งครับ
แล้วก็สลามครับ
เป็นไงบ้างครับชัย
ครับเนี่ยมาเต็มที่ครับผม
วันนี้ชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบครับ
เป็นไงน้ำหนักนี้
ก็ไม่ได้ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเราเปิดบ้านการการ มาเยือนของแม็คนั่มเลยไหมครับ
ใช่ครับ
เคยเคยชกกันไหมในอดีตที่ผ่านมา
ไม่เคยเลยครับเพิ่งเจอครั้งแรก
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็น่าจะจังหวะเหมือนกันครับ
แล้วเราเตรียมอะไรมาสู้เขาวันนี้
ก็ น่าจะจังหวะชิงกันนะครับชิงจังหวะดูจังหวะเมื่อกี้
พูดได้ไหมว่าเราเหมือนเราชกในบ้านเลย
ก็เรามวยเราชกมวยในศึกอยู่แล้วครับมวยไทยมวยในศึกอยู่แล้วเขามวยหนัก
อืม ตรงนี้เราคิดว่าเราบรรยากาศอะไรได้เปรียบไหมแวดล้อม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อะไรเกิดขึ้นได้มวยไทย
อะไรขึ้น
อะไรมวยไทยอะไรเกิดขึ้นได้
ในในในใจลึกอยู่แล้วอาวุธของแม็คนั่มที่น่ากลัวมีบ้างไหม
ก็มีลูกหนักอยู่ครับมีลูกใช่ได้มีลูกหนักอยู่ประมาทก็ไม่ได้ประมาทเราประมาทเขาไม่ได้เหมือนกัน
ถึงแม้ ถึงแม้เราจะชกที่นี่อยู่ประจำก็ประมาทไม่ได้เลย
ใช่ครับผม
มันหนักมามาไหนมาเช้าเนี่ย
เช้ามาเกินจุดสองครับ
เป็นไงจุดสองฝนตกตกแบบนี้
ก็
สบาย
ได้ครับพอดีเลยมาถึงก็เยี่ยวหน่อยก็เสร็จพอดีเลยครับ
กลับ กลับไปถึงที่พักก็กินอิ่มนอนหลับ
ใช่ครับไม่อิ่มนอนหลับ
สั้นๆเลยครับมุตฟาก่อนที่จะขึ้นชกแม็คนั่มอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับ
ครับ ก็มาให้พี่น้องแฟนมวยนะครับที่ติดตามเชียร์ผมและในทางมวยในค่ายนะครับช่วงนี้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจนะครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอโชคดีครับนี่ครับเนื้อตัวล่าสุดของชัยของสาวต้อยไปเรื่อยผมครับ เออ ได้เอาตั้งแต่ยกสามครับ เอาเอายกยกยกหนึ่งของคุณยกสองคุณก่อนให้เอายกเอายกเอายกไป เอายกมาได้แล้ว เอาตามแล้วพุ่มหมา นี่ครับเดี๋ยวดู มีโชคบ้างครับน่าจะเป็นครั้งแรกครับที่มา ฮะ ถ้ากระตุกนิดหน่อยอะผู้สองชอบใครครับ เดี๋ยวผม พาไปคุยกับ ทางด้าน แม็คนั่มแม็คนั่มเข้าน้ำ ผู้ที่สามนี่เข้าเวทีไปแล้วครับ ผู้สองเพชรทวีศักดิ์เพชรทวีศักดิ์แสงมรกตกับทางด้าน
นาคาเล็ก
นาคาเล็กซูจิบะหมี่เกี๊ยวครับ ผมไปถามชอบใครผม ชอบใครดีครับ ชอบทั้งสองมุมครับใครชนะก็ ชอบไปครับแต่ถ้าเกิดให้ชอบจริงก็ชอบอ่าเพชรทวีศักดิ์นะครับ สำหรับนัดคู่แรกนี่ต้องขออภัยด้วยครับผมไม่ได้ดูเกมการชกแล้วเพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึงฝนตกหนักแรงมากครับอยู่ที่ เกษตรนวมินทร์เนี่ยรถก็ติดโอ้โหเป็นอะไรที่ลำบากมากครับ รีบบิดมาให้ทันกับคู่เอกก่อนขึ้นเวทีนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับมีโชคหน่อยมีโชคไปไหนครับมีโชคไอ้แม็คนั่มครับไม่ใช่มีโชค แม็คนั่มบางกอกไหลยนต์ครับน่าจะไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ ภาพกระตุกครับ ไป คุยกับพี่โจ้และทีมงานบางกอกอะไรอยู่นะ
โอ้ซ้อมเป็นเดือนเลยนะ
มันก็เพราะว่ามันรายการมันตกล็อกนิดนึง
ครับครับผม
ก็เลยซ้อมมันเป็นเดือน
โอ้ซ้อมเป็นเดือนเลย
ใช่ครับ
วันนี้วันนี้นี่เอ่อเจอชัยเป็นไงบ้างน้ำหนักนี่เป็นไงบ้างเสียเปรียบไหม
น้ำหนักก็ ไม่หรอกครับก็หกหกสิบสามมาน้ำหนักปล่อย แล้วใหญ่
ฮะ
หกสิบสามมาน้ำหนักปล่อยสิบสองกว่าเนี่ย
อ๋อพอได้อยู่
ก็จะพอได้อยู่นะ
ครับผม
เพราะมันต่อยกลางกลางวันไง
อ๋อ
มันต่อยเช้าไม่เคยต่อย
ครับ เอ่ออ่ะพี่โจ้ฝาก แฟนคลับติดตามนะฮะบางกอกอะไรยนต์
ฝาก F ฝาก เอฟ ซี บางกอกอะไรอย่างนี้นะครับช่วยเชียร์หน่อยครับ เต็มที่ทุกไฟครับ
ครับผม
ครับครับ
เอาละครับนี่ก็คือ เสี่ยโจ้นะครับผมบางกอกอะไรยนต์นะเดี๋ยว ดูเนื้อตัวน้องนะนี่ฮะ
เนี่ยในตัวล่าสุดของแม็กนัมครับสวัสดีครับ
ก่อนก่อนชกนี่ โอ้โหเนื้อตัวดีมากเลยนะซ้อมมาเป็นเดือนเลยเนาะ นี่ฮะ
แม็กนัมครั้งแรกไหมที่มาชกอตก
เคยเจอกันยังไม่เคยเจอกัน เป็นไงบ้างมวยเก๋านะเจอเจอเก๋านะจริงเราก็เก๋านะ จริงเราก็เก๋าเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามาเจอมวยเก๋าอย่างชัยนะฝีมือเขาเครื่อง เป็นไงบ้างวันนี้ นะ อันนี้อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะมาชกที่อตกเนี่ย เป็นครั้งแรกไหม
ครับผมศึกศึกนี้นะครับ
ช่วงนี้
ศึกเออศึกนี้แต่อตกเคยมาชกไหม
เคยชกอยู่ตอนตอนอยู่สายอยู่สายนั้น
เคยเคยครับแต่ว่า
อ๋อเป็นไงบ้างเจอชัยมีรู้ทางกินไหม
ก็ต้องมีนะครับ
เออมีนะเพราะเราก็ครบเครื่อง
ตรงนี้เราคิดว่าเราเป็นได้ได้เปรียบหรือเสียเปรียบของบรรยากาศแวดล้อมที่เรามาชก
บรรยากาศต้องเสียเปรียบอยู่แล้ว
เออบรรยากาศเสียเปรียบเฮ้ยแต่ว่าอะไรยนต์มากันเต็มเลยนะวันนี้ มาบอกอะไรยนต์มาเต็มเลยนะสวนหลวงจากสวนหลวงเลย เออ
มีอยู่หน้าปากซอยอีกสองคันรถ
โอ้สองคันรถแต่เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
รถเต็ม อ่านี่เลย
แนะนำครับ
ครับ
สั้นๆเลยก่อนที่จะขึ้นเวที
อ่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่นะเอ๊ะชนะต่อเนื่องมาอีกครั้งนึง
ครับผม สะดุดแล้วครับ
สะดุดเอ่ออ๋อสะดุดวิวใช่ไหมอ๋อเป็นสะดุดวิววันนั้นอ่า
ครับผมนี่คือล่าสุดของแม็กนัมครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศของเกมชกคู่นำรายการครับแม็กนัมบางกอกไหลยุนกับชัย สอสอต้อยแผ่นริ้วครับซึ่งจะชกเป็นคู่นำรายการครับเดี๋ยวรอติดตามว่าบรรยากาศหลังเกมคู่นำรายการจะเป็นไปอย่างไรครับ อย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดบรรยากาศหลังเกมกับผมครับต้องยามลมานมาแล้วครับผมสวัสดี